ว้าวฉันมาถึงที่ยิมแล้วแฮะ จากตอนที่แล้วฉันไปดันเจียนมาฉันสู้จนเละไม่เป็นท่าเลย สงสัยฉันต้องออกกำลังกายนิดหน่อยละ ชิปในสมองช่วยฉันไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้ ชิป อ้าวไอ้หนุ่ม มาทำอะไรที่นี่ อ๋อผมมาออกกำลังกายครับ ครับลุง อ๋อโอเค ลองแบบลุงไหมล่ะ ได้กล้ามเนื้อดีนะ ลุงทำตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยฮะลุงทำตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ ใช่แล้ว เออ งั้นก็ ลองหน่อยก็ได้ครับ ดีมากไอ้หนุ่ม โอ้ย โอเคเดี๋ยวลุงนั่งพักก่อนนะลุงทำมาเป็นชั่วโมงเนี่ย ลุงแนะนำให้เริ่มจาก ด้านล่างสุดก่อนฮะหมายถึงอะไรล่ะครับ ก็ที่ถ่วงน้ำหนักนะสิ อ๋อไม่เอาครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้ เออ รู้ท่าน่าจะแข็งแรงแล้วเนี่ยเห็นกล้ามไปหมดเลย ชิบ หนุ่มทับผิดด้าน โอเคครับ นี่ก็ตลกเหมือนกันนะเนี่ย ชิบ คือเทสแล้วครับ โอเคเราลูกผูกเชือกให้ ชิบ เชือกออกมาชิบชิบ ชิบชิบ ชิบชิบ ชิบ โอเคเสร็จแล้วล่ะไอ้หนุ่ม อู้หนักมากเลยเนี่ย เห็นไหมเราบอกแล้วมันหนักมาก โอเค สอง สาม หนักจริงๆเลยนะครับเนี่ย ฝึกแบบนี้ไปอีก100 ที แล้วก็เห็นผลลัพธ์เองแหละ เอาได้เลยครับ สี่10 นาทีผ่านไป 99 100จะบ้าตาย แล้วลุงไปทำได้ไงเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ย ลุงทำ1,000 ทียังได้นะ1 ชั่วโมงมานี่ ลุงทำเป็นหมื่นหมื่นทีแล้ว โหหมื่นทีแล้วเหรอครับ จะบ้า เอ้ย ลุงได้แข็งแรงมากเลยนะครับ ได้แล้วไปอ่ะต่อไปเลย อะไรกัน อะไรกันครับเนี่ย คุณเป็น เด็กใหม่เหรอ ใช่แล้วครับ ทำไมเหรอครับ ก็เพราะว่า ยิมเนี่ยมีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยน่ะ ดูคนที่ เขากำลังยกอยู่สิ เขายกมาเป็นแสนทีแล้วนะ นั่นทหารแล้วนะ ยกมาเป็นแสนเลยเหรอ ใช่แล้วค่ะ แล้วไอ้หนุ่มจะลองไหมล่ะ ลองครับ มา เดี๋ยวมาลองเลย ในนั่นดูมา แกมันยังอ่อนหัดเกินไป แกยังสู้พ่อของแกไม่ได้สักเศษเสี้ยวหนึ่งด้วยซ้ำ ฮะ เดี๋ยวเรามีพ่อด้วยงั้นเหรอ จำไม่ได้ฮะ นี่นายความจำเสื่อมนี่แกความจำเสื่อมหรือไงวะ ชึบ มา รู้สึกว่าจะยกไหวไหม แค่หนึ่งทีฉันก็จะตายแล้ว ชึบ ยกไปได้ไงแสนทีเนี่ย 10 2ทำแบบนี้ไป100 ที บอกเหมือนคุณลุงคนนั้นเลย1 ชั่วโมงผ่านไป 9 9 100จะบ้าตาย ยกไม่ได้เงินแสนทีเนี่ย ก็แกมันอ่อนหัดไงล่ะ ไปหาพ่อแกนู่นไป โอ๊ยอะไรชนหลังฉันเนี่ย ฮะเดี๋ยว หน้าคุ้นๆนะ เดี๋ยวนั่นลูกกันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย ฮะเดี๋ยว นั่นพ่อนี่นะ พ่อไปทำอะไรมาเนี่ย พ่อหายไปไหนมาแม่ตามหาเป็นปีแล้วนะ พ่อก็แค่ไป ออกไป แค่ออกจากบ้านไป10 นาทีเองนะ มาออกกำลังกายเนี่ย ฮะ แค่ผ่า การเวลาปั่นป่วนนั่นเหรอ ฉัน พ่อก็ไม่รู้หรอกนะว่าลูกตามหาได้ไง แล้วช่างมันเถอะ เดี๋ยวนะ สถิติที่พ่อทำไว้ บ้าชัดเลย900 ล้านล้าน เหรอ บ้า ถ้าเราต่อยล่ะ จ้า เราขึ้นแค่99เอง ก็ถึงว่าทำไมคุณนะคนนั้นบอกว่าฉันไม่ได้ฉันเทียบไม่ติดเลยกับพ่อของฉันตั้งแต่เศษเสี้ยวเดียว ไอ้บ้าไอ้เรายังมันอ่อนหัดด้วย เฮ้ย บ้าไอ้ กลับบ้านดีกว่า พ่อ คิดว่าผมแข็งแกร่งขึ้นไหมพ่อ ตั้งแต่วันที่ผมลักพาตัวไปตอนนั้น ฮะ นั่นเหรอ ก็แข็งแกร่งขึ้นมากๆเลยนะฉัน พ่อก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกับลูกนะ โอเค ครับพ่อ แต่เหมือนจะมีปฏิกิริยาอะไรสักอย่างกับร่างกายฉัน บาย ตอนนี้ฉันรู้สึกต่อยอะไรก็ไม่เจ็บเลย แถมก็ไม่มีได้รับบาดเจ็บอะไรด้วย ร่างกายฉันพัฒนาแล้วเหรอเนี่ย ยังไงก็ช่าง ยังไงก็ช่างเหอะครับพ่อ เรากลับบ้านกันเถอะ ไปกันเถอะลูก โปรดรอติดตามตัวต่อไป